ก็พวกมึงแดกกันมาตลอดทางไอ้เหี้ยกูไก่โค้ชยังไม่ได้แดกข้าวเลยกูหิวข้าวเข้าใจไหม
ครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้แล้วก็อยู่กับรายการเก็บเป๋าดิ อี พี ที่สามน่าจะเป็น อี พี ที่สามก็วันนี้เรามีแพลนที่จะไปเที่ยวนครสวรรค์กันนะครับ
Okay.
ซึ่งเพื่อนร่วมทริปของเราในวันนี้ก็คือแก๊งลูกหมูสี่ตัวนั่นเองก็มีผมมีฟ้ามีโฟร์มีจ็อบนะครับ แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษนั่นคือแฟนผมเองครับ
Wow.
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปรับฟ้าตอนประมาณหกโมง ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณนี่ตีห้าสิบนาทีละ เดี๋ยวเราจะต้องไปรับฟ้า แล้วก็ค่อยไปรับโฟนนะครับ แล้วก็จะขับรถเข้านครสวรรค์ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับสำหรับทริปนครสวรรค์ของเราในครั้งนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าหอฟ้านะครับ เดี๋ยวโทรตามมันกันดีกว่า ฮัลโหลเสร็จหรือยัง
ว่า
ตอนนี้เราอยู่หน้าหอเธอแล้วนะ
อีควายก่อนจะถึงทำไมไม่โทร
<laughs> ไป
ได
เสร็จยัง
้
เสร็จยัง ลงมาได้เลยปะ
กูอะเสร็จหมดแล้วแต่ไอ้จอบอะยังเธอเร็วอย่าลีลา
อ๋อ
โอเคแค่นี้แหละให้ข้าวลูกก่อนแล้วลง
ก็เดี๋ยวรอจ็อบแต่งตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฟ้ากับจ็อบก็จะเดินลงมาละ
โอ้โหแกงหม้อใหญ่มาก
<laughs> เอาไม่รู้เหรอว่ากูถ่ายอยู่ อ๋อไม่ได้บอกใช่ปะโทษที
เรามึงไม่ได้บอกแล้วมึงช่าง
<laughs>
อะ
เราต้องการความเร็วแบบนี้แหละ
เฮ้ยให้ข้าวแมวแมวก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะรีบลงไปเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวรอฟ้าเดินลงมารีบๆนะมึงไอสัตว์
โอเคเจอกัน เออบอกไอ้จ๊อบโนด
เคเคเค
เออไป
ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวรอฟ้าสักครู่
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่รถแล้ว แต่ว่าจ๊อบยังไม่ลงมาเพราะว่าจ๊อบขี้แตกเราก็ต้องรอนะคะเอ้ยฝนตกปล่อยๆด้วยตอนนี้อากาศดีมากเฮ้ยเรามากับฝนปะวะ
ใช่ ทริปมากับฝน
เออเป็นทับเบิกก็ อี พี แรกก็ไปกับฝน แต่ว่าครั้งนี้ก็ภาวนาไหว้พระไหว้เจ้าว่าถ้าถึงนครสวรรค์แล้วก็ขอให้ฝนหยุดตกด้วย เพื่อการถ่ายทำที่ดีของเรานะคะ
จุดประสงค์รายการวันนี้ก็คือเราจะไปเที่ยวแบบไม่เปิด Google Map ครับ
ใช่
แล้วเราก็จะไม่ทำรีเสิร์ชไปด้วยว่ามีที่เที่ยวที่ไหนที่น่าไปมั่ง
ใช่เราจะไม่เปิดเลย
แต่ว่าเราจะไปเที่ยวแบบ
ถามข้างทางอ่ะ ก็คืออยากรู้แหละเอาจริงๆว่าแบบแล้วรุ่นแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอ่ะ
ใช่
สมัยที่เขาไปเที่ยวกันเนาะแล้วเขาไม่มีเขามีแค่แผนที่อ่ะทุกคนเขาไปกันยังไง เราก็จะไปแบบนั้นค่ะ
แต่เราก็ไม่มีแผนที่นะครับ เพราะว่าแผนที่ตอนนี้น่าจะยังไม่อัปเดตสถานที่ไหนไหนไหนมีอยู่ในแผนที่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ เราก็อาศัยถามคนข้างทางอ่ะทุกคน
ใช
ก็วันนี้อาจจะทำให้หลายๆคนแบบเห็นมิติใหม่แห่งการเที่ยวไม่ใหม่เนาะมันเก่าแล้วแหละแต่ว่าแบบหวนรำลึก
ลองเอาเอามาลองทำใหม่ดู
เออแล้วก็ทริปนี้มันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เที่ยวเยอะเพราะว่าเราต้องแบบถามอ่ะมันเลยแบบอาจจะทำให้เราเสียเวลาแล้วลำดับสถานที่เที่ยวอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงทุกคนก็จะไปไหนทำอะไรกินข้าวกี่โมงอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้อะไรเลยตอนนี้นะก็นั่นแหละมันเลยอาจจะทำให้แบบมีคนผิดหวัง
Okay.
<laughs> เออแต่
ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของการเที่ยวไง
ใช่ แต่เราก็จะพยายามแบบไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำเวลาให้ดีที่สุดนะทุกคนก็เป็นกำลังใจเฮ้ยไอ้จอมาแล้ว
เฮ้ย นี่ครับ โฉมหน้าของคนช้านะครับก็คือมัวแต่ขี้สวัสดีครับคุณจ๊อบครับ
สวัสดีครับผมไมแมทเน็ต
เอ้ย
เฮ้ยก็ขอถามความรู้สึกหลังจากไปทำลายสถิติก๋วยเตี๋ยวยี่สิบเอ็ดชามมาหน่อยครับ
เอา
คือเลิกแดกก๋วยเตี๋ยวไปหนึ่งเดือนนะครับ
คนที่ยังไม่ได้ดูนะคะไปดูตรงตัวไอตรงนี้ได้นะคะ <laughs> ถ้าไม่มีตัวไอตรงนี้เราก็จะมีลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะคะทุกคน
โอเคฝากโฟร์ด้วยนะครับ โฟร์ก็ยังไม่รู้ตอนเนี้ยเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์มันในคลิปเราจะไม่บอกมันด้วย
ไม่รู้ ตอนนี้โฟนอาจจะสาปแช่งเราในใจแล้วเพราะว่าสายแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับโฟร์ละ
ไป
ก็ตอนนี้เราก็รับโฟร์ขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ <laughs> วันนี้
ลืมคาด belt
เช้าเช้ามันก็จะแบบ
ไม่คาด belt ไม่ได้เดี๋ยวโดนไอ้ฟ้าด่า
ใช่ฮะรถคันนี้มี security
ทุกคัน
มี
เซ็นเซอร์ไม่ร้องเดี๋ยวคนข้างหลังร้องเอง
ใช่
ร้องไงวะ
อีสัตว์รัดเข็มขัดด้วย โอเค
เพื่อความปลอดภัยนะทุกคนบนท้องถนนนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปแวะปั๊มนะเพราะว่าเราจะต้อง
กินกาแฟ
กาแฟ
เพราะไม่ไหวแล้ว
กดเงิน แล้วก็เติมน้ำมัน
วันนั้นนี่บอสพาไปกินน้ำเก๊กฮวยแต่จ๊อบแม่งหมดตูดเลย
เราลำไยเก๊กฮวยบูดเหรอ
เก๊กฮวยเก๊กฮวยมันขมๆนิดนึง
วันนั้นกลับกี่โมงนะ
กูกูว่ากลับกันเที่ยงคืนมึงกลับกี่โมง
กลับตีห้าครึ่ง
น้ำเก๊กฮวยขายตีห้าเลยเหรอ
ไม่คือสนิทกับพี่ที่ร้านไงก็เลย
อ้าวร้านอะไรครับ
สนุกนึก เอ็กซ์ Road Runner นะครับพิษณุโลกนะครับไปเที่ยวได้นะครับอาหารอร่อยเบียร์ถูกดนตรีดีมากๆนะฮะ
จริงซี่โครงดีมากทุกคน
<laughs> มีหม่าล่าขายในร้านด้วยนะครับ
เขาอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
อะไรครับเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มเลยนะครับเพราะเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันแล้วก็เช็ครถว่าพร้อมในการเดินทางหรือไม่
ปั๊มตึ๊ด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 เขาไม่ได้จ่ายนะคะทุกคน
แต่ถ้าจะจ่ายก็ได้ครับแต่สนับสนุนก็เดี๋ยวขึ้นให้ตรงตรงนี้เลยขึ้นปิดหน้าไม่ต้องเห็นพวกเราเลย
โอ้ ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มมาแล้วนะทุกคนก็ได้กาแฟมาคนละแก้วสองแก้วแล้วก็ได้ข้าวมากินอ่าอันนี้เรียกว่ากินเป็นแบบ breakfast นะคะกินรองท้องไปก่อน <laughs> ไม่ได้มื้อหนักนะทุกคนแค่รองท้องจริงๆมื้อ
วิธีคนอ้วนรอแดกไม่ได้
อ๋อ ตื่นมาต้องได้กินข้าว
ฟ้าต้องได้กิน
ข้าว
ฟ้าต้องได้กิน
ข้าว
มื้อเช้าต้องได้กิน
ข้าวทุกคนเป็นเหมือนกันไหมที่แบบตื่นมาแล้วต้องกินข้าวอ่ะข้าวเช้าเป็นมื้อสำคัญนะทุกคนอย่าลืมกินแล้วเดี๋ยวเราไปรับน้องดิจิมอนนะคะแล้วก็ไปเจอกันที่นครสวรรค์ครับบายกินข้าวก่อนหิว
Okay.
ตอนนี้นะคะเราก็รับน้องม่อนมาแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องม่อนจะเป็นไกด์พาเราไปที่แรกคือที่ไหนคะ
ไปปราสาทค่ะ
เออไปพาสา น้องรู้ทางคนเดียวตอนเนี้ย <laughs> ทางรถมีน้องรู้คนเดียวแล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะไปถูกไหมนะทุกคน
ภาษาคืออะไร
มันต้องถูกดิเฮีย
มันเหมือนแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นที่ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
สวนสาธารณะ
จุดแลนด์มาร์ค
ใช่ใช่เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เขาบอกว่าข้างล่างอาจจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปิดหรือยัง
เอาดอ เออปังแม้คุณผู้ชม
น่าจะคล้ายๆที่พิษโลกไอ้นะนะไนท์พาศาสตร์
คนในพาซ่า
เราไปรอดูดีกว่าว่าภาษาที่น้องพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะทุกคนไปกันเลย ตอนนี้นะทุกคนเราก็อยู่กันที่ปราสาทแล้วเราก็จะได้ยินเสียงตัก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  ก็คือเรือหางยาว สวยดีทุกคน
แต่ว่าวันนี้
ร่มเย็น
ค่อนข้างมีคนเยอะเพราะว่ามันมีงานมินิคอนเสิร์ตของนนทนนท์
ใช่
เออ
ใช่เลย
ซึ่งปกติตรงนี้มันก็จะโล่งๆมันก็จะถ่ายรูปได้แต่ว่าตอนนี้มันถ่ายไม่ได้ไงแต่ว่าเราก็จะพยายามเก็บรูปไปลงเพจให้ได้
ใช่ทุกคนแต่สวยดีนะอากาศก็ร่มเย็นเพราะว่าอยู่แบบติดแม่น้ำพอด
แล้ว ใช่ ใช่เพราะฝนจะตกด้วย
ี อาจจะได้ยินเบาหน่อยเพราะว่าใส่แมสนะทุกคนมันเป็นที่สาธารณะ
Okay.
ก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปให้ดูว่าแบบมุมไหนน่าถ่ายภาพมั่งอะไรมั่งแต่อาจจะไม่ professional นะแต่ก็นะเดี๋ยวพยายามเก็บภาพให้ดูไป
น่าจะได้น่าจะได้ภาพเยอะ
ตัด ตอนนี้เราก็หลังจากที่เราเดินดูเดินถ่ายรูป เดี๋ยวรอดูรูปในเพจ แต่ว่ามันจำกัดเพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่เราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตเนาะ
ใช่ ใช่แต่ว่าก็อยากแนะนำให้มานะ
เราก็เลย
เพราะว่าแบบได้รูปสวยๆเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวอินเสิร์ตดูปาบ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 เห็นปะ
ปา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 อีก
ปาบ
ไปละเฮีย
ก็เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปที่ไม่รู้ว่าที่ไหน
ก็ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแน่ๆเลยที่ต่อไปต้องไปกินข้าวเพราะกูหิวข้าว
ยังไม่ย่อยเลย
ไปร้านข้าว ก็พวกมึงแดกกันมาตลอดทางไอ้เหี้ยกูไก่โค้ดยังไม่ได้แดกข้าวเลย
อ่าเผอะไปเหอะไปเหอะมันเริ่มหมดแล้ว
เออกูหิวข้าวไอ้สัตว์เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวไปเดี๋ยวไปดูกัน
มึงพูดสามรอบแล้วเนี่ย
ก็กูหิวข้าวอ่ะกูหิวข้าวเข้าใจไหม
เนี่ยคะที่นี่แบบมีที่เที่ยวที่ไหนอีกไหมคะ
วันนี้วันเสาร์ก็มีวัดคงคา
วัดคงคา
คงคา ใช่
แล้วก็
มันจะเป็นตลาดริมน้ำ
มีร้านข้าวอะไรแนะนำไหมแถวนี้
ร้านอาหารก็มีครัวอีแตนนั่นปากทางตรงตีนสะพานนะ
ทางที่เราเข้ามาแหละ
ตรงนั้นร้านอาหารก็เยอะนะอาหารตามสั่งก็มี
เราเข้ามาทางไหนวะ
แถวๆนั้นอะทั้งแถว
ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลตามคำบอกมาว่ามีตลาดน้ำที่วัดคลองคานหรือคงคาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสรุปชื่ออะไรเขาบอกว่าปากทางเข้ามามีร้านข้าวเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็จะไปตามหาวัดตามคำบอกนะคะทุกคน
คลองคานครับ
ขอโทษนะครับ ตลาดน้ำอยู่ตรงไหน
เขาเขาขายแล้ว
เขาเปิดยัง
จอดตรงนี้แล้วก็เดินลงไปครับ
ยังไม่มีอะไรนะตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีเปิด
นี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
อ๋อ อ๋อโอเคครับ แล้วแถวนี้มีร้านอาหารแถวไหนที่เขาแบบไปกันบ่อยๆ
ไว้แต่งนะตรงไปเลย ออกนี่นะ
ออกกลับไปใช่ไหมครับแล้วก็ตรงกลับไป
อาหารอร่อยมากเลย จ้ะเขาเปิดสิบเอ็ดโมงเช้านะ
มีแต่คนแนะนำ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
แต่
จ้ะ
เปิดสิบเอ็ดโมงเช้าอีกสิบนาที
เนี่ยเลี้ยวขวาบอกครัวอีแตนอยู่ตรงไหนเขาชี้แหละ
เลี้ยวขวาอ๋อขวานี่ใช่ไหมทุกคนถามสองสามคนแล้วเขาก็บอกให้ไปร้านครัวอีแตนคือตอนเนี้ยต้องไปหาครัวอีแตนให้เจอเอ้ยแต่เมื่อกี้เราเจอวัดคลองคานแล้วนะทุกคนแล้วก็เจอตลาดน้ำด้วยที่ยังไม่มีอะไรเลยอะมีแต่แค่มีแต่โต๊ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะตั้งบ่ายสองบ่ายสาม
ครับผม
บายบายแล้วมา
อาจจะมาใหม่อาจจะนะทุกคน
ถ้ามันไม่ร้อนเกินอาจจะมา เพราะตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว
ใช่ ใช่เราเจอวัดแล้วตอนเนี้ยแต่เราต้องหาครัวอีแตนก่อนคือตอนเนี้ยเลิกลากกันหมดแล้วนะสายตาไม่อยู่นิ่งเพราะว่าหา
ว่า
อันนี้ดูทางดู
ร้านอยู่ เออมันมีสวนน้ำด้วยนะทุกคนทางเนี้ยถ้ามาก็แวะเล่นกันได้
เลยมาแล้วเมื่อกี้เลยมาเมื่อกี้เลย
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้แวะเพราะว่าเราไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเราไม่รู้อ่ะ
ใช่
ไปทุกคนเราไปหาครัวอีแตนก่อนเจอกัน
อีสัตว์ก็ถัดจากที่บอกว่าจะไปหาควยแต่เมื่อกี้ประมาณ สามสิบ วินาที ก็เจอเลยขับมาแบบงงๆ แล้วก็เจอแบบงงๆ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าร้านเปิดหรือยัง เพราะเขาบอกว่าร้านจะเปิด สิบเอ็ดโมง แต่ว่าส่งตัวตายตัวแทนเข้าไปถามละ อันนี้เราก็รอถ้าขอให้เปิดเลยอ่ะ เพราะหิวข้าวมากตอนนี้หิวจริงๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในร้านครัวอีแตนจะมีอะไรกินไหมแล้วไปดูกัน
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วทุกคนแล้วเราก็สั่งอาหารแล้วสามอย่างทอดมันปลากายแกงส้มชะอมกุ้งแล้วก็หมูมะนาวแล้วก็ข้าวเปล่าหมู แต่เราจะมาชิมกันว่าดีไหมแล้วก็เราอาจจะไปต่อคาเฟ่แต่เราต้องถามเขาก่อนว่ามีอะไรดีบ้าง เจอกัน ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะทุกคนสโลแกนเดิมกินในร้านรีวิวบนรถ <laughs> ดีเนาะดี
ดี ดี
รสชาติดีราคาดีบริการดีมาก
ใช่ถือว่าราคาปกติเนาะ
วัตถุดิบวัตถุดิบเขาดีนะ
เออ
เออ
ราคาตามร้านอาหารใหญ่ๆแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ไม่ได้ให้น้อยด้วยนะให้เยอะเลยนะ
ใช่
ใช่
ก็คือเราสั่งมาสี่อย่างป่ะเราสั่งมาสี่อย่างกินข้าวได้สองโหอะนู่นนู่นคนนู้นนู่นกินเยอะอะ
คนไหน
นู่นข้างหลังนู่นนู่น
อ๋อคนนี้เอางี้ดีกว่าโหวตคนละอันว่าใครชอบอะไรอ่ะกูยำผักบุ้งอะ
แกงส้ม
ชอบทอดมัน
มึงอะ
<laughs> เสียงแตก
แกงส้มครับแกงส้ม
เอออย่างงี้
หม้อนะแกงส้มเหมือนกัน
นี่แกงส้มคือที่สุด
ยากวะ
มาถ้ามาร้านอีแตนต้องสั่งแกงส้มชะอมกุ้ง
เป็นนะแกง เป็นแกงส้มน้ำข้นๆนะแกงเขาอร่อย
อร่อยจริงน้ำแกงส้มแบบเจ้มจนมากๆเลย
ใช่แต่อย่างอื่นก็อร่อยเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่อร่อยแต่แบบ
เอ่อแต่ตอนเนี้ย
นะเขารอโบกรถอยู่
แล้วเราก็เดินถามว่าพี่ครับมีคาเฟ่ที่ไหนแนะนำไหมครับ
อ๋อโอเค
นี่ไงเรามีม่อนอยู่
ใช่มอนมอนอุ้ย ผมผมผม
โอ้
<laughs>
ยสัตว์เขินเลยตัวเอง
เสียอาการเลยกู
ก็
ไอ้บ้า
ไม่กูโดน
ก็เอาเป็นว่าเราจะสุ่มไปคาเฟ่สักที่หนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีใครให้ถามเลย
แต่ว่ากำลังถอย ใช่แต่ว่าน้องน้องอ่ะม่อนอ่ะพอจะรู้ว่าแบบเอ้ยมีคาเฟ่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยเอองั้นยังไม่ถามละกันค่อยไปถามที่คาเฟ่ว่าไปไหนต่อดีทุกคนว่าเราควรไปไหนเวลาแบบเนี้ยตอนนี้กี่โมงอะ
ใช่แต่ว่า
เออ
เที่ยง
ประมาณ
ตอนนี้เที่ยง
ครึ่ง
เที่ยงครึ่ง
ครึ่ง
แล้วตอนนี้ฝนลงเม็ดนิดนึง
ใช่เราก็เลยกะว่าจะไปหาคาเฟ่นั่งรอฝนฝนหยุดตอนไหนแล้วก็ค่อยออกไปถ่ายต่อ
เราไปหา location แล้วเราก็ต้องไปหาของหวานนะคะทุกคนเพราะว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดาน
สันดานไพร่นะครับ
เออจั่วกันมันเลย
สันดานกูเนี่ยแหละ
<laughs> ไปเลยฮะไปกันต่อฮะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปคาเฟ่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ ใช่